อนิจจาวัตสังขารา เจ้าชายทรงสนพระทัยใครเห็นนอกรั้วกำแพงปิดเร้นจะเป็นชั้นใดชาวบ้าน องค์พระราชาทรงสั่งไพร่ฟ้าจัดการแต่งเคหสถานโรงร้านบ้านเรือนแจ่มตา ห้ามคนทุกเข็นเดินตามถนนเพื่อหวังเจ้าชายได้ยนแต่คนสำราญเริงรา วันนั้นบังเอิญชายแก่งอมเดินออกมาภาพประจักษ์แก่ตา ชักพาเจ้าชายวันไหว วันต่อมาได้พบคนป่วยเห็นคนตายด้วยได้ยนทั้งคนโหยหาย เจอบรรพชิตคิดหาทางช่วยดับภัยอย่าสละโลกไป หาธรรมนำให้สุขสี ประสูติโอรสองค์ชายตรัสพลันบ่วงรัดดวงใจผูกพันเกิดแก่ฉันแล้วสินี โอรสมีนามตามตรัสราหุลห่วงมีห่วงที่ทวงชีวิตเหมือนมีห่วงให้ห่วงใย